Look at the space here. He's tried one! Oh, screamer! A finish of true class!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า KDB หรือ Kevin De Bruyne นะครับผม De Bruyne ร่างนี้นะครับจะมาในสไตล์ hole player นะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังก่อนนะครับ De Bruyne ร่างนี้จะตัน 103 นะถ้า boost close 88 นะครับผมร่างนี้จะสูงอยู่ที่ 181เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก 68 นะครับอายุ 32 ถนัดเท้าขวานะแต่ร่างนี้ถนัด 2 เท้านะครับผม เล่นให้กับสโมสรนะครับแมนซิตี้นะครับเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมนะครับร่างนี้นะครับสามารถ full ได้ทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลยนะสำหรับร่างนี้นะครับผม De Bruyne ร่างนี้จะมาในสไตล์ hole player นะครับตำแหน่งที่เล่นได้นะครับจะเล่นได้ในตำแหน่ง AMF แล้วก็ CMF นะครับผม overall ก่อน boost ที่97 นะครับ boost แล้ว 103 เลยนะถ้าไม่มี boost จะตันอยู่ที่ประมาณ 102 นะครับมีค่าพลังเกมรุกนะครับ88 ครับ ball control 93 ครับ dribbling 85 ครับการไปกับบอล 89 ครับส่งสั้น 93 ครับจบสกอร์ ส่งยาว 90 ครับจบสกอร์ 85 ครับลูก heading 57 ครับลูกตั้งเตะ 82 ลูกโค้ง 89 เลยนะค่าพลังเกมรับ 60 ครับแย่งบอล 66 นะครับความดุดัน 72 นะครับการช่วยเกมรับ 64 นะครับผม ข้ามมาที่ speed ครับร่างนี้จะมีความเร็วมากๆเลยนะสำหรับ De Bruyne ส่วนใหญ่ค่าพลัง De Bruyne ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าๆนะค่าพลังความเร็วนะครับอยู่ที่ 85 นะครับ speed ต้น 87 นะครับ kicking power 91 เลยนะครับ jump 61 นะครับ ความแข็งแกร่ง 73 balance 80 stamina 88 นะครับ ใช้ 2 เท้าเลยนะครับสำหรับ De Bruyne ร่างนี้นะครับผม skill ที่ De Bruyne ร่างนี้มีนะครับ จะมี Cut Behind and Turn ครับผม Sole Control ครับ Long Range Shooting ครับ First Time Shot ครับ One Touch Pass Two Passing Pinpoint Crossing Outside Curler Low Lofted Pass skill กัปตันนะ skill ที่ผมคิดว่าขาดๆนั้นจะเป็น Double Touch แล้วก็ skill Long Range Curler นะ ถ้าให้ดีก็ใส่เป็นพวกFighting Spirit นะ ถ้าใส่ได้แต่เสียดายคือมันใส่ skill ไม่ได้นะครับสำหรับ Player of the Week ย้ำนะครับ พวก Player of the Week จะใส่ skill ไม่ได้นะครับตำแหน่งที่แนะนำของ De Bruyne นะครับ ถ้าสามารถเล่นกลาง AMF ตัวเดียวได้นะครับ หรือว่าเล่นเป็นกลางคู่นะครับ ยืนซ้ายขวาได้เลยนะ เพราะว่าแกถนัด 2 เท้านะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ยืนฝั่งนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเท้าหลักแกถนัดเท้าขวานะครับผม แต่ตามจริงร่างนี้คือยิงได้ 2 เท้าก็จะดีอย่างนี้นะครับ De Bruyne ร่างนี้นะครับสามารถ มาเปิดฟรีได้นะครับ2ครั้งแล้วก็ใช้ทองเปิดอีก 3 ครั้งนะแต่แบบหาแพ็คไม่เจอแล้วล่ะเพราะว่าผมเปิดไปนะครับ ส่วนใครที่แบบว่ายังไม่รู้วิธีการค้นเล่นเอาฟรีนะครับนี่ผมก็จะบอกตรงนี้นะครับนี่เล่นเอาฟรีตรงนี้ 2 ครั้งนะครับนี่อีเวนต์นี้กับอีเวนต์นี้นะครับสามารถเข้าไปเล่นฟรีได้นะครับผม 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเด้อสำหรับการเล่นเอา Player of the Week ฟรีผมบอกเลยใครไม่ไปเล่นเอานี่เสียดายมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่า De Bruyne ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผ มมาครับเริ่มการรีวิว De Bruyne ร่าง103นะครับร่างนี้ดูความเร็วครับฉีกออกมาเปิดหรือว่าสอดทำได้ดีมากๆเลยนะสำหรับ De Bruyne ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าดีอยู่นะสำหรับร่างนี้เพราะว่า De Bruyne ส่วนใหญ่แม่งช้าเกินไปสำหรับผมอะแต่พอมาเป็นร่างนี้ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะมากเลยนะความเร็วที่ได้มานี่ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ De Bruyne ดูจังหวะสอดมาความเร็วครับเอียงตัวแล้วก็ปั่นครับโอ้โหอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากนะการพลิกบอลหรือว่ากลับตัวนะอาจจะไม่ได้คล่องมากนะสำหรับ De Bruyne แต่ความเร็วที่ได้มาเนี่ยดีมากขึ้นนะแต่ข้อเสียก็คือค่าพลังพาสต่างๆอาจจะไปเทียบกับร่างอื่นแล้วจะแบบอาจจะสู้ไม่ได้นะสำหรับ De Bruyne แต่ถามว่าที่ลดลงไปของค่าพลังพาสหรือค่าพลังจ่ายบอลนะไม่ได้ลดลงไปจนแย่นะคือมันยังเป็นคงเหลือความเป็น De Bruyne อยู่คือการจ่ายบอลเนี่ยค่าพลังการจ่ายบอลก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่ดีนะครับผม ดูความเร็วกระชากไปดิโอ้โห ยิง อย่างตึงอ่ะเดอะบอยร่างนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันยิงไกลได้ดีมากๆนะการจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมเนี่ยดูจังหวะนี้นะครับเนี่ยมันมีความเร็ววิ่งมาแบบเอาไว้ชิ่งหรือว่าเอาไว้เลี้ยงนะแต่อันนี้ผมคือ2จิต2ใจนะไม่รู้จะจ่ายหรือว่าจะยิงเองนะก็เลยแบบทำให้แบบโดนดักได้ง่ายไปนะครับเนี่ยครับจังหวะดูความเร็ว คือได้ซัดไกลมันๆอ่ะทุกคนด้วยความที่ค่า kicking power ดีแล้วก็ค่าพลังการจบสกอร์ก็โอเคนะครับ นี่ไงโอ้โหเน้นๆอาจจะแบบว่าไม่ได้มีไฮไลท์สวยๆเยอะนะช่วงนี้รีวิวหลายตัวนะทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ทุ่มเทแบบว่าจะปั้น De Bruyne เอาไฮไลท์สวยๆเยอะนะแต่ก็มีอยู่นะแบบช็อตนี้ง่ายดูโห อย่างตึงอ่ะ แล้วผมดวงดีด้วยอาทิตย์นี้ได้ De Bruyne เบดาโดแล้วก็ มีแต่ตัวแจ่มๆอ่ะดูดิอุ้ย3ตัวนี้เลยเนี่ย เบดาโดแล้วก็เจมโรดิเกสฮามิโรดิเกสเนี่ยโอ้โหดู3ตัวนี้เลยที่ผมเปิดได้อ้าว อย่างตึง มาครับเอ็มบัปเป้ครับไหลมาที่ De Bruyne ครับ De Bruyne ดูครับม้วนครับม้วนหนีก่อนม้วนหนีมาครับหนีมาแล้วก็ซัดครับลูกนี้โอ้โห ไปไม่ถึงหยุดไม่อยู่เลยครับผมบอกเลย KDB ช็อตนี้ว่าไงครับดูแทงบอลก็ยังแทงได้ปกติดีนะแบบวิ่งมาสอดนะครับแล้วก็ซัดลูกนี้ ชนเสา ถ้าเข้ามานี่โคตรเท่ครับแล้วก็แย่งบอลได้เอียงตัวปั่นลูกนี้โดนเซฟเฉยเลยโอ้โหเกือบเท่ครับเพื่อนดักได้ครับกอเลสกามาที่ De Bruyne ครับ De Bruyne ง้างหลอดม่วงซัดลูกนี้โอ้โหชนเสาเข้าไปเลยครับอย่างตึง โอ้โห ดูแกดิโคตรเท่อะทุกคน และเป็นร่างทรงผมใหม่ด้วย โอ้โหนี่มาครับสาดไก่อุยมือแทบหักอะสเตเกนมือแทบหักอะ มาช็อตนี้ครับนี่ดูซัดไฮไลท์อย่างสวยช็อตนี้ผมโคตรชอบเลย ชนเสาเข้าอ่ะอย่างตึงครับความเร็วที่ได้มานี่โคตรชอบเลยอ่ะมันเล่นแบบมันเหมาะกับกลางรุกแล้วความเร็วขึ้นมาได้80ขึ้นขนาดนี้คือเหมาะกับกลางรุกครับผมบอกเลยใครจะเอาไปเล่นแบบแจ่มเลยครับสำหรับตัวนี้นะดูมาครับมาวิ่งดูมันความเร็วดิโอ้โหวิ่งหนีมาแต่ลูกนี้มันแบบมันไม่ใช่กองหน้าเนาะจะให้มันคมเวอร์ขนาดนั้นมันก็คงจะไม่ได้เนาะเพื่อนชิงมาครับ De Bruyne ครับดูวางบอลไป ใส่ก้อยมา แล้วก็จ่ายตัดเข้ามาให้ De Bruyne De Bruyne อยู่ไหนหา De Bruyne จะปั้นไง จะปั้นก็โดนเซฟ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่า De Bruyne ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเควิน De Bruyne ร่างใหม่ร่าง103ร่างนี้ผมว่าโคตรแจ่มนะ ใครเปิดได้นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ผมเอาลงไปทั้งหมด 7 เกมซัดไป 5 ประตูแอสซิสต์อาจจะไม่ได้มีนะ คือส่วนใหญ่ปั้นก็คือยิงอย่างเดียวเลยแต่ก็มันเป็น hole player เนาะสอดยิงสอดยิงอ่ะเนาะน้องๆก็เลยแบบว่าประมาณนี้นะสำหรับไฮไลท์ De Bruyne นะส่วนตัวผมให้ประมาณ 8 เต็ม 10 นะทำไมถึงผมถึงให้ 8หรอ หนึ่งเลยนะที่ผมให้ 8 นะครับ ค่าพลังจ่ายบอลมันลดน้อยลงนะ ความคล่องตัวมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ กองกลางมันควรจะคล่องตัวมากกว่านี้นะสำหรับผมนะนี่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็ มันขาด double touch ไปนะครับทุกคน คือผมชอบเล่นกองกลางที่มี double touch นะ แต่ถ้าถามว่าใครไม่ใช่สายเล่นท่าเนี่ย De Bruyne เป็นตัวหลักได้ไหมผมบอกว่าตัวหลักยาวๆได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ยังครบอยู่กับการจ่ายบอลมันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์เหมือนแต่ก่อนนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่แล้วก็มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ใครที่เป็นไม่ใช่สายเล่นท่านี่ผมว่าเป็นตัวหลักได้ยาวๆอยู่นะ แต่สำหรับผมผมก็ใน ID นี้ก็เป็นตัวหลัก แต่ถ้าเป็น ID หลักผมมันคงจะไม่ได้ใช่ตัวหลักขนาดนั้นนะสำหรับ De Bruyne นะครับ แต่ค่าพลังที่ได้มาก็เวอร์จริงนะครับ ตันตั้ง103นะครับร่างอื่นก็ตันประมาณ102ป่ะ มันค่าพลังตันนี้เท่า epic ตัวหนึ่งได้เลยนะสำหรับ De Bruyne นะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้เลยครับ ผมขอให้ผ่านแล้วกันตัวนี้ถือว่าใครที่แบบว่า full การ์ดเขียวหรือว่า full เบลเยียม full แมนซิตี้ ไม่ควรพลาดจริงๆ ID แมนซิตี้ผมก็น่าจะตามล่านะ อาจจะแบบใช้การเปิดฟรีตามล่าไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เสียทองตามล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนจะมีข่าวว่าฟิลโฟเดนมาก็จะแบบเอาไว้ตามล่าฟิลโฟเดนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเควิน De Bruyne 103 ร่างเบลเยียมนะครับ Player of the Week นะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ย้ำเสมอนะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ในแอป TikTok นะครับผมลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือใครอยากติดตาม IG สามารถติดตามได้นะครับ หรือช่องทาง Facebook นะครับ สามารถไปสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะครับ ทุกช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับ สามารถมาคุยคลายเครียดคุยแก้เหงา หรือว่าคุยสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ เกี่ยวกับเกมนะไม่ใช่ว่าพี่ทักมาผมร้องอกหักอันนี้อาจจะผมอาจจะช่วยยังไม่ได้ แต่ถ้าแบบว่าคุยเกี่ยวกับข้อมูลเกมอะไรอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนกันสามารถทักมาคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากหนึ่งๆด้วย ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าทางด้านนะครับแอปแดงหรือว่า YouTube ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ